สวัสดีจ้าเพื่อนๆแม่พรมาเก็บเห็ดนะคะ นี่คือเห็ดแม่พรจ้าให้ดูนะคะ เห็ดไหมค่ะเห็ดนี้อร่อยมากค่ะแม่พรเก็บประจำนี่เลยชีวิตแม่พรชีวิตแม่พร มันมีอันสดายน้องแน่นอน เวียดได้ ละครสระกราว ฟังเอ่ยไปไล่พอเนียงไสโมทรงข้าว เด็กละครสระกราว ประสดนาโอ้ยเจริญคลังเบล กำลังสวยสวยเลยนะครับเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยกำลังออกดอกเด็กก็มีนี่ โอ้โห เยอะไหมเยอะไหม <laughs> โอ้โหเพื่อนแม่พรก็คือจักรยาน แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว โอ้ เก็บก้อนนะคะ